สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสสระบุรีนะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาขี่รถเที่ยวไปหนองโดนนะครับ ขี่รถ ดูวิวบรรยากาศตอนช่วงสายๆนะครับ เพื่อนๆ นี่ถนนก็จะเรียบจะวิ่งตามลำคลองไปนะครับ พาเพื่อนๆไปดูแตงโมที่หนองโดน เส้นนี้ก็จะไปออกหนองโดนไปออก ไหนได้หลายทางนะครับ วิวบรรยากาศบ้านนอกก็จะเป็นแบบนี้ครับเพื่อน ถนนก็ดีหน่อยครับ โล่งขับสบาย ข้างทางก็จะเป็น นาข้าวเขียวเลยครับ บรรยากาศครับ โอ้ร่มรื่นดีครับ แดดออกตอนสาย วันนี้จบคลิปเท่านี้ก่อนนะครับเพื่อนเดี๋ยวพาเพื่อนไปชมคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดถูกใจให้ด้วยนะครับเพื่อนขอบคุณครับ